คุณพ่อปอกหน่อไม้ครับผม ปอกหน่อไม้เฮ็ดไปแกงครับผม เอามาจากสวนครับผมงามๆครับ หน่อไม้ครับผมหน่อใหญ่เลยครับนี่หน่อใหญ่เลยเนี่ย กำลังปอกครับผม เอาไปต้มไปแกงครับผมไปผัดกันเลยครับผม ฝั่งซ้ายมีหน่อใหญ่ติพ่อ
นี่เลย
บ่เอามาจากฝั่งซ้ายครับผม สระโน้นปลายนาครับผม
กล้วยอีก3ต้นกำลังปรุงนอนน้ำ
สระอยู่ปลายนาครับผมหน่อไม้ครับผม
เปิดใจก็เลยเหลืองหุ่นอยู่นั่นบ่คือสิบ่ยั่งเนาะ หมู่นี่มันยั่งมันปลูกถึงงานแรงตัวนี้มันไม่ได้กิน
ลอกเปลือกเขาครับผม ลอกเปลือกเอาไปต้มไปแกงครับผมไปผัด ไปใส่ตู้เย็นไปก็ได้ครับผม ต้มไม่สุกครับผม มาใส่ตู้เย็นไปกินโดนครับผม หน่อไม้อาหารบ้านๆเนาะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ